โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์บิ๊กแมตช์พี่เจตเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเกาโชเซรายเตลี่นัดปิดฤดูกาลนะครับเจนัวอันดับ สิบเอ็ด จะเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาอันดับ สาม เจนัว สี่สิบหก แต้มจากการชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบสาม แพ้ สิบสาม นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้โรม่ามา ศูนย์หนึ่ง นะครับอัลเบโตจิลาดิโนก็หมดสิทธิ์ใช้งานจูเนียร์แมสเซียสที่น่าจะเจ็บนะครับแกนหลักก็โดนี่เดอวินเทอร์แดนกลางเควินสตอตมันเจสเปนมิลานบาเดลนะครับแนวรุกก็มาเตโอเรเตกุยคาเลบเอ็นคูบานครับเจอกับโบโลญญาหกสิบแปด แต้มจากการชนะ สิบแปด เสมอ สิบสี่ แพ้ ห้า เกมล่าสุดเปิดบ้านไล่ตามตีเสมอยูเวนตุสเป็น สามสาม นะครับเตียโก้มอตต้าหมดสิทธิ์ใช้งานลุยส์เฟอร์กูสันกับโจชัวเซิร์กซีที่เจ็บนะครับจอห์นลูคูมี่คุมเกมรับแดนกลางก็มิเชลเอบิเชอร์เรโมฟรอยเลอร์นะครับแนวรุกอเล็กซิสซาเลอร์เมอร์แกลดานเอนดอยกองหน้าซานติอาโกคาสโตรนะครับนัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านโบโลญญาคู่นี้ก่อนเกมเขามองโบโลญญาบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับสถานการณ์เนี่ยโบโลญญาพยายามรักษาอันดับ สาม ลุ้นอันดับ สาม กับยูเว่นะครับส่วนเจนัวเนี่ยก็พยายามรักษาอันดับ สิบเอ็ด ซึ่งจะเป็นอันดับที่ดีที่สุดหลังจบฤดูกาลนี้นะครับดูแล้วเนี่ยแม่เล่นในบ้านเจนัวเกมสุดท้ายครับแม้ว่าโบโลญญาจะดูฟอร์มดีก็ตามนะครับแต่ว่าเจนัวในบ้านก็แพ้ยากเหมือนกันนะครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมเชียร์เจนัวดีกว่าครับพี่เจตมองว่าเกมนี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านตัวเองนะครับให้เชียร์เจนัวเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย